จับได้แล้ว
โถ โถ โถ
เจ้ากำลังกินอะไรอยู่
เออ ไม่ได้กินอะไร
จริงเหรอ
จริงสิ
ขอข้าดูหน่อย กระบี่มังกรของข้า ฮือฮือฮือ เจ้าตายได้น่าอนาถมาก ข้าไม่คาดเลยว่าเจ้าจะถูกกินในที่สุด ช้าก่อน ไม่นะ กระบี่ของข้าหนักถึง10,000 ชั่ง และมันใหญ่มาก เจ้ากินมันเข้าไปจริงๆงั้นหรือ
ข้าเสียใจ พี่ใหญ่ แต่มันอร่อยจริงๆนะ มันเยอะไป ข้าอยากหลับอีกสักงีบแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ